สวัสดีครับทิดผันออนทัวร์วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชมงาน นะ เทศกาลอาหารอร่อย ลิ้นครับผมนะ เราจะพาเดินชมข้างในงานกันนะผมนะ แล้วเราจะข้ามฝั่งกันโน่น อยู่ตรงโลตัสมีนบุรีนะครับผมนะสุวินทวงศ์นะที่จะไปสุวินทวงศ์นะอันนี้เข้าไปสุวินทวงศ์แล้วเราจะพาไปเที่ยวชมงานกันนะผมนะ มีชิงช้าสวรรค์ด้วยครับผมนะ ตามชมนะครับผม นี่ครับตอนนี้เรามาอยู่หน้างานแล้วผมเราจะพาไปเที่ยวชม บรรยากาศ ในงานว่ามีอะไรขายบ้างครับผมนะ เราจะพาไปชม นี่เข้ามาก็จะประมาณนี้ครับนะ
ห้าพฤษภาคมคืนส่งใช้งาน
โอ้เข้ามาก็จะเจอมะแรงเลยครับผมนะ มะแรงดักแด้ครับผมนะ นี่ก็เป็นนมจีนโอ้นมจีนอะไรอยากกินนมจีนมากเลยนะ อ่านมจีน ก๋วยเตี๋ยวเรือ เดี๋ยวขากลับเราจะมานั่งกินนมจีนน้ำยากันนะครับนะ ไปเราจะเข้าเดินดูชม ดูล็อกนี้ว่ามีอะไรมั่ง นี่ก็หัวซ่อง โอ้หมูอบโอ่งครับผมนะหมูอบโอ่ง มีกับข้าวมีปลาหมึกครับผม ปลาหมึกย่างน้ำจิ้มรสเด็ด ผัดหมี่เมืองนนท์มีเมืองนนท์ก็มีครับผมนะ อันนี้จะเป็นเป็นลูกอมลูกอม โอ้ยหอยแครงลูกใหญ่ๆเลยครับผมนะหอยแครง แครงลูกใหญ่ๆเลย นี่ครับผม เป็นซุปเปอร์ตีนไก่นะทอดไก่ไก่เขย่านะน้ำ น้องน้ำหนึ่งนี่ครับผม นี่ก็จะเป็นยำยำปูม้า นี่จะเป็น ปังเวอร์ครับปังเวอร์ขนมปังเวอร์ นะ โอ้อันนี้เป็นยำปูม้าตัวละสามห้าและสามตัวร้อยเขายำให้ฟรีนะผมนะ นี่เขาจะยำให้ฟรีนะเอานะ อันนี้ก็เป็นแมลงทอดนะ แมลงทอด ไก่ทอดนะ ข้าวหมกไก่ไก่ทอดหาดใหญ่นะ อันนี้ก็พันเป็นผัดเส้นยี่สิบบาทผัดเส้นยี่สิบบาท นี่ก็เป็นปลาหมึกย่าง อันนี้เป็นเกาลักครับผมนะ เกาลักนี่มีทุกงานนะผมนะ อันนี้เป็นไส้ใหญ่ชิ้นละสิบบาท อันนี้ก็จะเป็น ตัวละสามห้าสามตัวร้อย นี่เราจะมาพามาดูฝั่งนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ข้าวหมกไก่ขนมจีนสี่ภาคโอ้ขนมจีนสี่ภาค นี่น่ากินมากเลยผมนะ เดี๋ยวเรามานั่งกินเราจะมานั่งกินขนมจีนกันนะครับผมนะ โอ้เดี๋ยวเรามานั่งกินขนมจีนกัน อันนี้ก็จะเป็น หอยทอดทะเล หอยทอดทะเลอันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะ เดี๋ยวเราก็จะกลับมานั่งกิน ขนมจีน นะ ตอนนี้ก็อยู่ตรง หน้าห้างโลตัสนะผมนะ มันฝรั่งสุมิตา ขายเสื้อผ้าก็โซนนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้านะผมนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้านะเช่นเด็กและสตรีมีครับผมนะ นี่โซนเสื้อผ้านะ โซนเสื้อผ้าโซนของซ้ายของ gift shop นะ อันนี้ก็เป็นโซนปลาโป่งนะ เสื้อแฟชั่นนะ มีปลาโป่งมียิงเป้ามียิงปืน นะครับผมนะ อันนี้เป็นพวก gift shop มี ถุงเท้าวินเทจมีน้ำครับมีน้ำมีปลาโป่งด้วย นี่ อันนี้ก็จะเป็นยิงปืนนะครับผมนะ เป็นยิงปืน นี่เด็กเด็กเดี๋ยวก็จะมีอันนี้ นี่ปลาโป่งครับผมปลาโป่ง ปลาโป่ง อันนั้นก็จะเป็นโซนของเล่นนะผมนะ อันนี้จะเป็นปลาตัก ตักปลาสามไม้ยี่สิบบาทนะตักปลานะ อ่าตักปลานะเปลี่ยนตักปลา ครับ ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆแล้ว อันนี้จะเป็นโซน โซนเล่นเกมนะผมนะนี่ โซนเล่นเกมนี่มีร้านป้อนอาหารกระต่ายด้วยครับผมนะ อันนี้ก็เป็นโซนของ เด็กเล่นนะของเด็กเล่น
ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานเทศกาลอาหารอร่อยลิ้น
มีเด้งดึงด้วยครับผมเด้งดึง เด้งดึงครับผมเด้งดึงนี่ทางเข้ามาเขาได้สองทางแล้วผมนะ
คืนนี้เป็นคืนที่สองของงานกันนะครับ
อ่าเขาได้สองทาง
วันนี้ศุกร์มีคอนเสิร์ต
บ้านผีสิงก็มีครับผมนี่บ้านผีสิง
นะครับ ของบัวพันธังโส
บ้านผีสิง
สามารถ นะครับผู้ลาคอนเสิร์ต
นี่เป็นทางบ้านผีสิงนะครับผมนะ
นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเก็บย้ำครับลง วันนี้วัน
อันนี้ บ้านผีสิงผม
เก็บอัตรานะครับ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านกันครับ
นี่บ้านผีสิง
เทศกาลอาหารอร่อยลิ้นจัดโดยทีมงานทีวันออร์แกไนซ์นะครับ
กระต่ายน้อยครับผมนะกระต่ายน้อย นี่ครับ
โดยคุณหนึ่งแล้วก็เจ๊ตุ๊กตานะครับนำทีม
กระต่ายน้อย
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหาร ของกิน อาหารอร่อยของคุณตา
อันนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์นะ
เรา
อ๋อเด็กๆชอบมาเลย
ทั้งที่เธอกับเขาไม่เลิกกัน
แต่ตอนนี้ยังไม่มียังไม่มีคนนะ เป็นบ้านลมครับผม
เธอจะ
นี่เป็นทางเข้ามา
รัก ฉันจริงหรือ
เดี๋ยวตอนกลางคืน
ท่านก็
ตอนกลางคืนก็จะมีพวก นักร้องดนตรีนะครับนะนักร้องมา
นะครับพาบุตรหลานมาไปเล่นเกมกันเล่น
ให้ดูบรรยากาศตอนที่ยังร้านยังไม่เปิดนะ
ก่อน
ไป อันนี้เราก็จะไปพาไป
จอดรถ
กิน
นะครับมอเตอร์ไซค์เข้าไปจอดด้านในได้เลย
ขนมจีนกันนะผมนะ ก็จะใครที่
นะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับจอดฝั่งตรงข้ามกับ
แถวๆนี้ก็เดินมาแวะเวียนมาเที่ยวงานได้นะครับผมนะเข้ามาได้
รั้วคอนเสิร์ตก่อนนะครับจอดฝั่งตรงข้ามกับทางรั้วคอนเสิร์ตก่อนนะครับเพราะว่ายังมีรถศิลปินที่จะต้องเข้าคืนนี้อีก
นี่ก็จะเป็น ทางเข้ามา
นะครับ วันนี้พบกับสามศิลปินเลยทีเดียวนะครับจากท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับนำทีมโดยบัวผันตังโส เด่นใจบัวสามารถ
คืนนี้จะมีบัวผันทางโซนนะครับผมนะ
บัว ว่างใสท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับวันนี้พบกับสามศิลปิน
เราจะขับไปกินขนมจีนกันนะผมนะ
ก็คือ วันนี้คือครับ เราได้ชมตามที่นะครับ
โอ้หมู หมูอุดอุดแต่ผมนะ
จะอยู่ด้านในจะตกแต่งนะครับโดย
เอออันนี้แพะครับแพะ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 
หนุ่มสาวโสดนะครับ
มีกระต่ายด้วยครับผมกระต่ายเออกระต่ายน้อย
ไม่ว่าจะเป็นรถไฟสไลเดอร์นะครับมากที่สุด
กระต่ายน้อยกระต่ายน้อย
นะครับตุ๊กตาระบายสี
โอ้น่ารักกับตัวนี้น่ารักมากเลยสีขาวน่ารักนะ
หรือว่า ก้อนนมแพะนะครับ
สีขาวน่ารัก
ก้อนอะไร
ไป
ต่างๆนะครับ
เราก็จะไปกินขนมจีน
ก้อนนมหมูนะครับเราก็มีบริการนะครับหรือว่าจะเป็น อะไรหรือว่าเราเป็นก้อนกันนะครับ ในเชิงตอนขั้นตอนนี้ร้านค้าราคาเปิดให้บริการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นร้านปากโลกนะครับโอ้โหมีร้าน
อืม นี่คนก็เริ่ม
แมลงทอดนะครับเราก็มีบริการนะครับภายในงาน
มาแล้วครับผมนะคนก็เริ่มเยอะมาแล้วมาเยอะเยอะแล้ว
เรามีของฝากนะครับจากจังหวัดระยองเป็นกะละแมกะทิสดนะครับสดสดใหม่ๆร้อนๆนะครับที่แบบตลาดจะเป็นอาหารที่ร้านแน่นอนนะครับ
แล้วเราจะไปกินขนมจีนกันครับผมนะ นี่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อหอยทอดผัดไทย
อ่า เราก็จะมานั่งกินกันครับ
นะครับขนมจีนน้ำยาป่าน้ำยากะทินะครับขนมจีนน้ำยาปูแกงไก่
นี่
หรือว่าจะเป็นขนมจีน ตามสั่งนะครับก็มีบริการ
นี่ เราก็จะ
นะครับเราจะเห็นท่านเป็นวัดพี่น้องมุสลิมก็มีอาหารบริการ
นั่งกินกันครับผม
หรือว่าจะเป็นทางด้านก๋วยเตี๋ยวเรือจากจังหวัดอยุธยานะครับ
โอ้โห จะลองชิมดูซิว่ามันจะอร่อยไหม
นี่อยู่ที่บริเวณด้านข้างของไทยนี่เลยสินค้าประวัตินะครับ
มีช้อนกันนะ โอเค
ก๋วยเตี๋ยวเรือจากจังหวัดอยุธยา
ชิมดูว่าจะอร่อยไหม
ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับส้มตำก็อร่อยนะครับนะดูจากหน้าตาแล้วรับรองว่าอร่อยแน่นอนนะครับ
เส้นผักเน้นผักครับผมนะ
นะ ร้านส้มตำรสจัดนะครับอากาศร้อนๆบางทีจัดไปเลยนะครับรับรองหูตาสว่างนะฮะนะครับสำหรับส้มตำของเรานะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านหมาล่านะครับร้านหมาล่านะครับก็มีบริการนะครับ
อย่างนี้เลย
หมาล่ามุสลิมหมาล่าแน่นอนนะครับก็ท่านใดที่ชื่นชอบหมาล่านะครับก็ไปอุดหนุนกันนะครับสำหรับพี่น้องที่มาเดินเที่ยวงานกันนะครับ
อืม อร่อยครับผมอร่อย
ด้านหน้านะครับ ไทยวุ้นเส้นนะครับบริการนะฮะ ก็มาแล้วก็เรียนเชิญกันนะครับ
น้องอันนี้ไหม พนักงานนี่ไหม
หรือว่าจะเป็นทางด้านหอยแครงลวกนะครับอยู่หอยแครงตัวใหญ่ๆ
เอากระเพาะปลา ชามหนึ่ง กระเพาะปลา
นะครับสดๆนะครับมาให้บริการกับพี่น้องกันที่นี่นะครับท่านใดที่ชอบทานหอยแครงนี่เราก็มีบริการกัน
อืม ขอเส้นด้วยนะ กระเพาะปลาใส่เส้น
เดินตรงเข้ามาที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นทางด้าน ร้านเฟรนช์ฟรายนะครับจากอยู่ด้านหน้านี้นะครับร้านเฟรนช์ฟรายไม่ว่าจะเป็นชีสบอลนะครับแบบชุดไก่นะครับเฟรนช์ฟรายก็มีบริการนะครับน้องๆมีหนุ่มท่านใดที่อยากรับประทานก็ออกเดินออกมาด้านหน้าได้นะครับเป็นร้าน ขนาดใหญ่นะครับเปิดให้บริการไปแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นไก่ทอดนะครับไก่ชุบแป้งทอดไม้ละสิบบาทเท่านั้นนะครับ มีบริการด้านนี้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่เดินผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมครับช่วยกันประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปนะครับกับงานเทศกาลอาหารอร่อยลิ้นวันนี้เป็นส่วนที่สองของงานกันนะครับวันนี้พบกับศิลปินสามศิลปินด้วยกันนะครับหกปี นะครับสามศิลปินด้วยกันหกปีนะครับศิลปินแรกนะครับพบกับโบพันธ์ทังโส นะครับนำทีมโดยบัวผันทังโสเป็นใจวงสามารถ
อืม
แล้วก็ตัวฟ้าใสท็อปไลน์ไปบ้างนะครับก็มีโอกาสแล้วเรียนเชิญกันนะครับก็พี่น้องนะครับได้ยินกระแสเพลงตรงนี้นะครับมากันแล้วก็ขอเรียนเชิญกันรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์นะครับนำเข้ามาจอดด้านในได้เลยนะครับเข้ามาจอดด้านในได้เลยนะครับ
อร่อยครับผม
อ่าก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับตอนนี้นะครับเป็นยำคำลงนะครับพี่น้องหลายๆท่านก็พาบุตรหลานมาเที่ยวงานกันนะครับฝากกันด้วยนะครับกับงานเทศกาลอาหารอร่อยลิ้นนะครับครั้งนี้นะครับเป็นคืนที่สองของงานนะครับที่บริเวณลานจอดรถข้างห้างโลตัสสาขามีนบุรีนะครับมีโอกาสแล้วเรียนเชิญกันนะครับขอบคุณครับ
อร่อยครับผม อืม อืมแล้วนี่ครับ เราก็จะมาต่อ เพราะปลาดูว่าอร่อยไหม อ่าเราจะมาต่อเพาะปลา น้ำแรกเราต้องชิม ไข่ด้วย โอ้ ครับผม น้ำขวดนึงเนี่ย น้ำเปล่าขวดนึง ไปแล้ว เรา ไปแล้วเท่าไหร่เอ่ย
มีน้ำไหมครับ ร้อยสิบบาท
ครับ เราก็จะกลับแล้วนะ เดี๋ยวหาอะไรกินต่อ อืมหอมน่ากินจังเลย ต้มยำยำทำแกงคนก็เริ่มมาแล้วครับผมนะเริ่มทยอยกันมาแล้ว อืม โอ้โห มันเป็นแมลง ปังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ทอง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  ทอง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  โซ่เป็นน้องทองมันแพง กล่องเท่าไหร่ กล่องหนึ่ง วันนี้สุด โอ้มีผักทุกอย่างเลยครับผม ครับ ดูอันนี้คือหอยทอดพอเพียงสามสิบบาท เอาหอยทอดกล่องหนึ่ง หอยทอดห่อหนึ่ง โอเคครับผม อ่า เราได้ของฝากเลยผมนะห้าสองกล่องสองห่อเลย ได้ของฝากสองห่อเลยครับผมนะ ไปเราก็จะกลับแล้วครับผมนะ ร้อนมากเลยครับผม ว้าร้อนมากเลย นี่คือตั้งโลตัสสุวินทวงศ์นี่ครับผมนะ เราก็ได้ของฝากไปสองห่อ โอเคครับผมนะ ก็ ทิดผันออนทัวร์ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวชมที่ไหนนั้นเดี๋ยวก็คอยติดตามชมดูครับผมวันนี้ทิดผันออนทัวร์สวัสดีครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ